ครับโครงการของนครศรีธรรมราชครับวิถีไทยปากใต้นะจะเห็นได้ว่าอยู่บริเวณใกล้กับ โบราณสมัยก่อนนะกำแพงสมัยก่อนนะครับ เห็นได้ว่า มีการสึกหรอนะครับ ก็ เก่าแก่มา200 กว่าปีนะครับ ก็บริเวณแถวนี้ก็พยายามให้มีสีสันโดยการทำ เป็นประติมากรรมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้คนหลายร้อย มาถ่ายรูปลงโซเชียลกับ กำแพงนี้ครับ มีสองฝั่งครับที่นครศรีธรรมราชก็คือ วันนี้ก็จัดน้ำ ตลาดริมน้ำด้วยนะครับ วิถีชีวิต ปกติเขาจะขายเฉพาะกลางคืนนะครับ ก็กำแพงนี้ครับอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งเหนือกับฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เป็นกำแพงที่ อยู่คู่กับเมืองนครมานครศรีธรรมราชยาวนานนะครับ360 องศาบริเวณกำแพง โบราณนะครับ ของนครศรีธรรมราช